ดีกินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
เบิ่ง
ปิ๊บหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มได้หมดนะจ๊ะ
กินแซ่บๆ
ทำแหนมหน่อไม้ก็ได้นะทุกคน ว่างๆเดี๋ยวจะไปทำแหนมหน่อไม้ให้ดูนะคะถือไปน้ำพยางหรือว่าอะไรอ่ะ
เอาทำไมไรเนาะ
ติดมือ มาติดมือ
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลตัว ถามตัวหน้าบ่ครับ
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้ เอาไป
พี่พี่พี่
ว่าไป
ไม่ไรเนาะ
สวยสวยหน่อใหญ่ๆลำใหญ่ๆเบ้อเลอเบ้อล่าเลยทุกคน
เป็นแพทย์เป็นหมอดีกินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
เบิ่งหมอดีกินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
เบิ่ง
แล้วก็แกะ ใบค่ะ
กระดาษเลย
แล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อจะล้างนะคะทุกคน
เอา เอา เอามาฟิกเบิ่งดิมันนี่
หน่อใหญ่ๆลำใหญ่
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลตัว
ๆ
ถามตัวหน้าบ่ครับ
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้ เอาไป
ดีกินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
เบิ่งอันความสมตัวได้เที่ยวว่ากันไฟซื้อมานั่นพวกกัน
เอา
คุณหมอนะ
ครับหน่อไม้ ไม่ไล่ครับหน่อยใหญ่ ให้หัว
โอ้ยก็เล่นอยู่ในแม่เราไม่ไรอะเล่นไป
ความสมตัวได้เที่ยวว่ากันไฟซื้อมานั่นพวกกัน
เอา
คุณหมอนะ
สวยเลยค่ะ
อย่างนะ สามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้า ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
ใช่ใช่
ฮะ
พี่พี่พี่
ว่าไป
เราไม่ไรเนาะ
สวยสวยหน่อใหญ่ๆลำใหญ่ๆเบ้อเลอเบ้อล่าเลยทุกคน
เป็นแพทย์เป็นหมอ
ถือไปน้ำพยางหรือว่าอะไรอ่ะ
เอาทำไมไรเนาะ
ติดมือ มาติดมือ
ไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่นะคะ
คือเค
ต้องไปหาที่ไร่นะคะ ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
เอออยู่ที่กันหรอกมือเรามาเนี่ย
บัดบัดเข้าเจ็บเจ็บปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ
บัดบัดเข้าเจ็บเจ็บปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ ว่างก่อน นะคะ ใช่ไหมจ๊ะจ่อยไปแล้วปิดคลิปให้หน่อย
ใช่ครับใช่ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาดิกินดีจังเนี่ย
หนูไม่ไล่หนูไม่ไล่แลนี่
อืม
เบิ่ง
สวยเลยค่ะ
ฮึ ข้างหน้า ตามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้า
จะออก
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
จะออกหลายหลายเสียดาย
ใช่ใจ
ฮะ
ไปผัดก็ได้นะคะ
สามสามหนึ่ง
เอาไปอัดเป็น หน่อไม้ไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่นะคะ
เฮ้ยพ่อไม่ได้มาจับสิบโลฮือเค
ต้องไปหาที่ไร่นะคะ
สามหนึ่งไง
ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
หนักเยอะ
เอออยู่ที่กันหรอกมือฮือเราเนี่ย
งาน
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลดีตัว
ครับ
อืม
สามตัวหน้าบอกก่อน บอก
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้
บอก
เอาไป
บัดบัดเท่าเจ็บเจ็บปวดขาจะไปกินได้มัน
ดูวิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ
เอา
ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ
ครับหน่อไม้ ไม่ไล่ครับหน่อยใหญ่ ให้หัวหัวเดียว
โอ้ยก็เล่นเหมือนในแม่เราไม่ไรอะเล่นไปเล่นไปเล่นไป ก็
สำนักไหนคอยอุ้ย
เอามา อันนั้นเบิ้ง
เสียดาย
เอาอันนั้นมาเบิ้งแล้ว
พี่พี่พี่
ว่าไป
เราไม่ไรเนาะ
สวยสวยหน่อใหญ่ๆลำใหญ่ๆเบ้อเลอเบ้อล่าเลยทุกคน
เป็นแพทย์เป็นหมอดิกินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
อืม
เบิ่ง
แล้วก็แกะ
ขยะนะใจ
ใบค่ะ
กระลาเลย
แล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อจะล้างนะคะทุกคน
กระลาเลย เอา เรา
อืม
เนี่ยมาฟิกเบิ้งดิมันนี่
หน่อใหญ่ๆลำใหญ่ๆ
ฟังสมจะได้เที่ยวว่ากันไทยที่มานั่นพวกกัน
เอาทำ
คุณหมอนะ
เออ
ฟังสมจะได้เที่ยวว่ากันไทยที่มานั่นพวกกัน
เอาทำ
คุณหมอนะ
เออก็
สำนักไหนคอยอุ้ย
เอามา อันนั้นเบิ้ง
เสียดาย
เอาอันนั้นมาเบิ้งแล้ว
ครับหน่อไม้ ไม่ไล่ครับหน่อยใหญ่ ให้หัวหัวเดียว
โอ้ยก็เล่นเหมือนในแม่เราไม่ไรอะเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไล่
ถือไปน้ำพยางหรือว่าอะไรอ่ะ
เอาทำไมไล่ด้วยเนาะ
ติดมือ มาติดมือ นี่
ปิ๊บหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มได้หมดนะจ๊ะ
กินแซ่บๆ
ทำแหนมหน่อไม้ก็ได้นะทุกคน ว่างๆเดี๋ยวจะไปทำแหนมหน่อไม้ให้ดูนะคะ
งาน
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลดีตัว
ครับ
อืม
สามตัวหน้าบอกก่อน บอก
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้
บอก
เอาปิ๊บหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มได้หมดนะจ๊ะ
กินแซ่บๆ
ทำแหนมหน่อไม้ก็ได้นะทุกคน ว่างๆเดี๋ยวจะไปทำแหนมหน่อไม้ให้ดูนะคะสวยเลยค่ะ
ฮึ ข้างหน้า ตามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้า
จะออก
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
จะออกหลายหลายเสียดาย
ใช่ใจ
ฮะ
ตอนนี้กินดีจังเนี่ย
เราไม่ไล่เราไม่ไล่แลนี่
อืม
เบิ่ง
ออกนะคะ
ยินด้วยข้าว่าก็เอาว่าถือว่าเป็นนี้ว่า
หน่อไม้ไร่ได้เยอะอยู่นะคะหนึ่งกระสอบ
เด็กวางทิ้งแล้ว
ฝีมือคนไปหาค่ะไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่
เฮ้ยพ่อไม่ได้มาจับ
ติดโลฮือเคีย
นะคะ ต้องไปหาที่ไร่นะคะ
ขับยังไง
ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
เอออยู่ที่กันหรอกมือเรามาเนี่ย
ออกนะคะ
ยินด้วยข้าว่าก็เอาว่าถือว่าเป็นนี้ว่า
หน่อไม้ไร่ได้เยอะอยู่นะคะหนึ่งกระสอบ
เด็กวางทิ้งแล้ว
ฝีมือคนไปหาค่ะถือไปน้ำพยางหรือว่าอะไรอ่ะ
เอาลงมาไล่ด้วยเงาะ
ติดมือ มาติดมือ นี่
บัดบัดเท่าเจ็บใจปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ
ครับหน่อไม้ ไม่ไล่ครับหน่อยใหญ่ ให้หัวหัว
โอ้ยก็เล่นเหมือนในแม่เราไม่ไรอะเล่นไปเล่นไป
ไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่
เฮ้ยพ่อไม่ได้มาจับ
ติดโลฮือเคีย
นะคะ ต้องไปหาที่ไร่นะคะ
ขับยังไง
ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
เอออยู่ที่กันหรอกมือเรามาเนี่ย
ไปผัดก็ได้นะคะ
สามสามหนึ่ง
เอาไปอัดเป็น หน่อไม้
บัดบัดเท่าเจ็บใจปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ ว่างก่อน นะคะ ใช่ไหมจ๊ะจ่อยไปแล้วปิดคลิปให้หน่อย
ใช่ครับใช่ครับบ๊ายบาย
พอแล้วบาย
บาย พี่พี่พี่
ว่าไป
เราไม่ไรเนาะ
สวยสวยหน่อใหญ่ๆลำใหญ่ๆเบ้อเลอเบ้อล่าเลยทุกคน
เป็นแพทย์เป็นหมอ
ครับหน่อไม้ ไม่ไล่ครับหน่อยใหญ่ ให้หัวหัว
โอ้ยก็เล่นเหมือนในแม่เราไม่ไรอะเล่นไปเล่นไป
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยพ่อไม่ได้มาจับ
หน่อไม้ไร่นะคะ
ติดโลฮือเคีย
ต้องไปหาที่ไร่นะคะ
ขับยังไง
ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
เอออยู่ที่กันหรอกมือเรามาเนี่ย
บัดบัดเท่าเจ็บใจปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ อาจจะมีอุปกรณ์ปอกหน่อไม้คือ เราจะเอาเปลือกมันออกนะ นี่ค่ะแล้วก็ตัดบ้องมันออกนะคะบ้องอ่อนๆมันออก
เรียบเดินขึ้นครับ
สวยเลยค่ะ
ข้างหน้า สามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้า ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
ใช่ใจ
ฮะ
ไปผัดก็ได้นะคะ
สามสามหนึ่ง
เอาไปอัดเป็น หน่อไม้นี่นี่คนนี้นะคะ ส่วนใจเตยมีหน้าที่ช่วยปอกนะคะ
ช่วยกินครับกิน
อืม
ลอง
ใช่ไหมใช่จ่อย
แม่
ไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่
เฮ้ยพ่อไม่ได้มาจับ
ติดโลฮือเคีย
นะคะ ต้องไปหาที่ไร่นะคะ
ขับยังไง
ถ้าหาที่นาไม่ได้หาที่ไร่
เอออยู่ที่กันหรอกมือเรามาเนี่ย
แอน
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
ต้องครับ
ตัว
อืม
สามตัวหน้าบ่ครับ บอก
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้
บอก
เอาไปสวยเลยค่ะ
คือ ข้างหน้า สามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้า ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัล
จะออกหลายหลายที่ใด
ใช่ใช่
ฮะ
บัดบัดเท่าเจ็บเจ็บปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ
ความสมจะได้เที่ยวว่ากันไทยที่มานั่นพวกกัน
เอาทำ
คุณหมอนะ
ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลตัว
อืม
สามตัวหน้าบอกก่อน
เอาไปทำอะไรกินแกงก็ได้ต้มก็ได้ เอาไปผัดก็ได้นะคะ
สามหนึ่ง
เอาไปอัดเป็น หน่อไม้
บัดบัดเท่าเจ็บเจ็บปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ ว่างก่อน นะคะ ใช่ไหมจ๊ะจ่อยไปแล้วปิดคลิปให้หน่อย
บาย
บัดบัดเท่าเจ็บเจ็บปวด
วิธีการปอกปอกหน่อไม้ค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ในการปอกหน่อไม้นะคะ ไปเลยค่ะหน่อไม้ไร่นะคะ
คือเค
ต้องไปหาที่ไร่นะคะ